สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาการบริหารจัดการ International Institute for Management Development หรือ imd ซึ่งจัดทำรายงานการจัดอันดับขีดความสามารถด้านการแข่งขันระดับโลกประจำปี World Competitiveness Ranking ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้เผยแพร่รายงานการจัดอันดับขีดความสามารถด้านการแข่งขันระดับโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ imd สองพันยี่สิบห้า เมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด imd สองพันยี่สิบห้า จัดให้สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีขีดความสามารถด้านการแข่งขันสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งจากทั้งหมด หกสิบเก้า ประเทศ ขณะที่สิงคโปร์และฮ่องกงติดอันดับ สอง และ สาม โดยสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นจากอันดับ สอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮ่องกงมาแรงขึ้นจากอันดับ ห้า ส่วนสิงคโปร์ตกจากอันดับ หนึ่ง เป็นที่น่าสังเกตว่า imd สองพันยี่สิบห้า นี้มาเลเซียปรับดีขึ้นเป็นอันดับที่ ยี่สิบสาม จากอันดับที่ สามสิบสี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประเทศในเอเชียอื่นๆ ที่ติดอันดับประเทศที่มีขีดความสามารถด้านการแข่งขันระดับโลก
ปี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่
ไต้หวันอันดับที่ หก ออสเตรเลียอันดับที่ สิบแปด เกาหลีใต้อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ญี่ปุ่นอันดับที่ สามสิบห้า อินโดนีเซียอันดับที่ สี่สิบ อินเดียอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ฟิลิปปินส์อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด และมองโกเลียอันดับที่ หกสิบห้า ส่วน สอง มหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก คือสหรัฐและจีน มีขีดความสามารถด้านการแข่งขันระดับโลก
ปี สองพันยี่สิบห้า
อยู่ที่อันดับ สิบสาม และอันดับที่ สิบหก ขณะที่ไทยอยู่ในอันดับที่ สามสิบ จากอันดับที่ ยี่สิบห้า โดยพิจารณาจาก สี่ ปัจจัยได้แก่ สมรรถนะทางเศรษฐกิจ ประสิทธิภาพของภาครัฐ ประสิทธิภาพของภาคธุรกิจ และโครงสร้างพื้นฐาน แต่ละปัจจัยหลักมี ห้า ปัจจัยย่อย
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.